เป็นหือแล้วกำได้แต่เนาะ กำได้แต่เนี่ย เมื่อเมืองเมืองมันเนี่ยสุกซักอะเนาะมาเร็ว พอพอก็อ่อนกันว่า ติปันเมืองว่าเนี่ย ไผอยู่ไผกวนเมือง อ้าว ว่าในซ้ำอยู่ไผกวนเมืองก็เปิดมันว่าซ้ำอยู่ไผกวนเมืองเฮ็ดสังล่ะ เมืองว่าก็เป็นเมืองว่าห้างขอ เมืองมันก็เป็นเมืองมาเป็นเมืองมันห้างขอ เมืองว่าอำซกซักเมืองมันเมืองมันอำซกซักเมืองเมืองว่า เมืองว่า มันจะว่า สว่ามันเป็นเมืองมันเสตาก็ มันอำยิบ อำนาจมันอำยิบโหเขา อ๋อกำในแต่ใต้เขาปืนเขาเมื่อว่า ที่ไดโลเมืองว่าอยู่ภายก้นเมือง ก้นเมืองมันก็ก็เป็นก้นเมืองมันก้อย ก้นเมืองว่าก็เป็นก้นเมืองว่าก้อย เจ้าคือว่าเป็นเจ้าคือว่า เจ้าคือ อันอยู่หน้าเมืองมันก็เป็นเจ้าคือเมืองมัน เมืองว่าก็อยู่ห่างขอขออำกับไก่เผอ เผออย่าไปมาหมอ อีกลองหนึ่ง จุ่มใจเอาซึกขนาด พาพาก็กวนเมืองก็จอยแถมจ้ะมันจะว่าฮัดลัดลองจอยแถมเนาะพาพาก็กวนเมืองก็เออใจเอาซึกขนาดเขาลีแหละ ใจเอาซึกได้ ยำ ยำถ่ายวิดีโอตัวเจ้าเก่าอ่ะ ยำว่า มันเขายิบอำนาจใน โกเมืองใต้ในแตกใหญ่ในเมืองหุ่มตุ่มเมียมามันว่าจ้ะเออมาเรียนในซ้ำย้อนใจแถมเมืองไว้สั่ง สู่ใต้ป้อสู่ให้ก็ มือเลียวใน เป็นพ่อลีตันตาสู่เยสุก็ยื้อแหละเมืองมันได้ยื้อแหละ เตียนสู่ใครใครเป็นเนี่ยเนาะ เตียนสู่ใครมีเนี่ยเมืองมันสุกซักเนี่ย ป้อสู่เป็นก้อยใจเนี่ยตายเนี่ยอย่าไปกุมว่าเลยเออ แต่โชว์ไม้บางโลนะอยู่ที่เมืองมันเขาอะเมื่อเลียวเนี่ยเมืองมันนะสุกซักเนี่ย สุดท้ายนะยื้อเอาแหละเมืองมันได้สุอย่าไปว่า เมื่อเลียวเนี่ย สุอย่าไปปืนข่าวมาเขาขั้นงี้เนี่ย เขาเป็นว่า ปอสุอำเกนับที่เขา ห้องใต้สมมติหมดอันเป็นจุ่มใจเอาซึกเขาจะเนี่ย มายื้อเขาเลยให้อยู่เมืองว่าเขาว่าซื่อๆจะว่าเขาทางเล็กสุดใต้เนาะ อำจะทางเล็กสุดใต้ อันเป็นจุ่มใต้ใจเอาซึกเขาเนี่ย อันเป็นใต้อันอยู่หน้าเมืองไทยเขาจะเนี่ย สุกยำว่าเนาะ สุกยำเสวะ สุกยำวาติว่า ว่าในอำไรหลอกสยามเสวะอ๋อกันในแต่ มันในยิบอำนาจที่เมืองมันเนี่ย ยิบกูลองลองที่เมืองมันเนี่ย สู่ใต้ซ้ำปืนขาวไอ้สั่งละ เมืองหุ่มตุ่มเนี่ยโลโลวะ เขาอยู่ภายกวนเมืองมาซ้ำโลไว้สาม สุขาตัวแหละ เอ่อใต้ใต้อันอยู่ในเมืองในเมืองไทยก็จะไหน ใจซึกอะไรเปิ้นใครหันว่าสิเกาะ เปิ้นนำใครสร้างว่าอย่าไปว่าเปิ้นใครหันว่าสตัวแหละ กวนอันออกข่าวเขาจะไหนใต้เขาจะไหนเอ่อเผาเผาเขาจะไหนสตัวแหละเผาเผาก็อำใครหันว่า กวนอันใครหันว่าเนี่ยเลอเสใต้อันอยู่ในในเพลินเมืองว่าอันว่าเขายิบกลมกามไว้ก็เลอสนั้นก็ จุ่มใจเอาซึกในอำไข่หันว่าอำจะเออป้อมไข่หันว่าก็ สู่เขาจะได้ซ้ำย้อนตามจอยแถมเดเมืองไว้สั่ง ว่า เมืองว่าเราอยู่ภายกวนเมือง สู่ตายมันเป็นรองสู่ก็สู่มีมันเป็นรองสู่มี สู่ตาย เออสยามก็เออหาตาย สยามก็ลาเตวะค่ะสู่มี เออเฮาก็ ฮาโลปานว่าเขาจีนเลย ว่าเขาโลอยู่ภายเฮาสยามว่า สู่มีก็เป็นสู่ เมืองมันก็ สู่ก็ว่าก็มันจะว่า เมืองมันเนี่ยเป็นเมืองใต้ พอสู่ใต้ปืนข่าวมามาแล้วเนี่ยสุยาเสุว่าเป็นใต้หลอดแล้วมันจะ อ่ะมาเรียวเนี่ยหลอดแล้วอยู่ก็ไม่ได้ มันจะว่าเฮาว่าดี มันจะว่าเฮาว่าดีมันค่ะเนาะ อันไหนเฮาว่าดีใต้เขาก็ กันไม่ได้เฮาว่าดีใต้เนาะ จะว่าเฮาว่าดีกูเจ้าคือเฮาว่าดีใต้เขาก็ตาอันอยู่จำเยอะๆอันอันอยู่ภายอันอยู่จำใจเยอะซึกเนี่ยอันแช่เฮาว่าอันอยู่จำใจเยอะซึกเนี่ย ป้าสุหายเตก็อย่าไปแช่นั่นแรงนะ เมืองว่ามีหันเนี่ย ป้าสุหายได้ปืนข่าวมามาแล้วเสียว่าตายหลดแล้ว ตายหลดแล้วกำในแต่หลดแล้วเนาะลีเจ้าสู้เลยตายหมดเลยตายเนี่ย อันอยู่ ลีเจ้าสู้เลยตายอันอยู่ตั้งตั้งใจเยอะซึกก็จะเนี่ยลีหมด เขาได้ย้อนสู้ไว้ว่า มันเขาเนี่ยเขา ยิบอำนาจสูงเฮามันเขาเนี่ย ยื้อเป็ดสุดตายหมด เฮาว่าซื่อๆ เฮามาเลียวเนี่ยเสื้อว่าใครรู้ว่าจอยแถมอยู่ภายกวนเมือง ว่าเนี่ยกับไก่ ว่า ว่าเนี่ยอยู่ลองสนว่า อำโลกับไก่ตาย กันในแต่ พาพาก็ จะว่าเฮาว่าดีเจ้าคือเนาะเฮาว่าดีตาอยู่ ภายใจยซึกเขาเนี่ยก ใจยซึก เป็นคนยิบซึกเป็นคนมีเป็นคน ยิบซึกในเมืองใต้เนี่ย อาร์ ซี เอส เอส เอ ส เอ เขาเนี่ย เป็นสา เมืองหมานเนี่ยเป็นสาวเสียมหวางก็แหละเอาอูซะในใจซึกว่าเลย ฮะใจซึกเนี่ยเป็นคนยิบในเมืองใต้หมดเป็นซึกว่าก็มันจะใจซึกเป็นคนยิบเมืองใต้หมดปานว่าแหละปานก็จุก ปานเป็นก็ใจเป็นก็ใจปานก็หาเสี่ยวมี่ออนไลน์นะอ่าเสี่ยวมี่ออนไลน์ในในวันเมืองเราแพ้กันเลยพี่จีน่ะเออเราว่าในเป็นก็ใจ เมืองมันซกซักเนี่ยให้ยำเปิ้นยำก็หันนาจะยซึกก็จุกเมืองมันอยู่ที่นอนนะซกน้ำไว้ กำเนี่ยแต่สำรวยสั่งละ ว่าน่ะอยู่ไผ่ไผ่คนเมือง ป้าแทกป้าแตกตัวนี่ ว่าอยู่ไผ่คนเมืองเป็นว่าน่ะ มันก็เปลี่ยนอยู่เนาะ มือพ้องว่าเขาเฮ็ดปอย สามสิบปีได้ ว่าเขา ว่าเขาเนี่ยเยลิกปัน เอ่อ เยปันเมืองมันเนี่ย เยปัน เอ่อสมิงอะไรเยปัน สระอันยิบหน้าเมืองมันก็ได้อันเป็นอุกทะมันจึง เอ่อองซานสุจีค่ะ องซานสุจีเนี่ยย่ำคืนในเมืองว่ามันจะ เป็นมันไข่หันเมืองว่าก็เลย เหาะเมื่อว่าพองว่าเขาเฮ็ดปอยเขาจะเนี่ย เมืองมันเนี่ยเปิ้นย่ำข่าวเลยมันจะแต่เสียคนอันยิบมันเตะๆเขานะว่าว่า เปิ้นย่ำคืนเหาะกำในแต่เมืองมันซกซักแล้ว ใครรู้ว่าอยู่อยู่ไผคนเมือง อยู่ก็มันเป็นหลองเขา อำอยู่ก็เป็นหลองเขา ตายเขาในพอสุหายก็เมืองมันซกซักบ่ทันนั้นเอาเลยจุ่มใจซึกเขาในเอาเลยใจซึกเนี่ยยื้อนะเมืองมันได้ ในเป็นปุนตาสุเดียว ในเป็นปุนตาสุเฮาเฮ็ดอีสัง หาที่ปืนใครไว้ว่าเอาเมืองใต้เนี่ยเฮาเฮ็ดอีสังก็ อย่าไปเอาว่ากับไก่ กำไข่งิน ปอสุอำกินอับที่เฮาก็ มาจูเขาเลย กำกู ก็ทราบว่าเขาเป็นคนเมืองเสียดาก็เขาห้ามเป็นศึกเนี่ย เขาเนี่ย ว่าเลยตามมันพอยื้อกันมาแล้วพออุเมกับปานก็พร้อมควายยื้อเนี่ย ก็ยื้อ กำกู เจียศึกเลยตั้งว่าเขาเนี่ย พอเขายื้อกันมาแล้ว ก็งี้ลีฮับตอนที่ยื้อเขาสว่ากำ พอยื้อกอแมนมากอเนี่ยที่บ่เจ้าอยู่อย่าไปขี้ เมื่อเราเมื่อเราก็ว่าเขาเนี่ยเอ้เฮ้จีนั้นจีนั้น ตายก็ได้ใครก็รู้กันนั้นกันนั้นว่าคำปานก็ลาวะ ว่าดีวะ ลาลาก็ว่า อ่ะมาเรียนเนี่ยดีจ้าสู้อยู่นะก็ไม่ได้ ตายหมดเลยตายตายในเมืองมันหมดเลย หาเป็นก็ใจนะฮะอย่าไปสุบหนา แค่น่ะ ตายอันอยู่ตั้ง ตั้ง ตั้งเมืองไทยก็จะได้ อันเจ้าโคไทยก็จะได้ จุ่มเจ้าอย่าซึกเขาหมดหมดเลย เอ๊ะซบสุลายลายก็ป้อมเป็นซบสุลายลายเนี่ยเมืองมันน่ะสิเป็นหมดอยู่ สูเป็นสาราหมดอยู่ หาเฮาเนี่ยเฮาอย่าไปปานเป็นยิบโหเฮาเนี่ย เฮาอย่าไปซบน้ำ พอเฮายิบโหเปิ้นเนี่ยเอออาแล้วเฮาว่าจังนั้นจังนั้นก็ก็หลายอ่ะ มานค่ะเนี่ยสอยู่ภายตีนสอยู่ตั้งตาแคบตีนมานก็ซบน้ำอ่าหมอลาดิสานที่ซบไปจังนั้น ฮะเดี๋ยวละฮะจะสร้างไว้ว่า เมืองมันโซกซากเนี่ยว่ามกับไก่ เมืองมันโซกซากเนี่ยว่ามเกี่ยว ว่าอยู่สองลนว่า อยู่ว่าห่างขอขอว่ามกับไก่อย่าเปลี่ยนมอ หาปืนขาวก็ปืนขาวนะเมืองสองคน เก่าคันงี้นะปากปากทอมงี้นะเนี่ย ว่าเนี่ยเราอยู่ภายก้นเมืองอย่าไป อยู่เย็นเย็น เป็นได้เป็นอยู่ เป็นเมืองมันเมืองว่างกับไก่ พอสมเกียรติหนักมาเลยยื้อกันนะ ก็เห็นเลยยื้อตายจุ่มใจเยอะซึกกันนะ กำกูกำกูบ่สั่ง เขาแซ่เขาว่าในห้างล้นเลยนะตายจะอยู่ซึกกันนะยิ้มไปสู้ไป